หนังสือพิมพ์ลงข่าว เจนนิเฟอร์โดนารายงาน วันนี้สวนสัตว์ได้เปิด official แล้ว แล้วก็สวนสัตว์เนี่ยมีชื่อว่าโมซอง <laughs> เป้าหมายของสวนสัตว์เราก็คือ เราจะเป็นคนเราจะเป็นสวนสัตว์คุณธรรมค่ะ อันนี้ก็เป็นอีเวนต์โผล่ขึ้นมาบอกว่ามีคนทำเพื่อนรักของเขาหาย คนดูแลสวนสัตว์พบหมาหลงอยู่ตัวหนึ่งเป็นลาบราดอร์ที่สวยมาก เราสามารถตามหาเจ้าของเขาจากหมายเลขบนปลอกคอของหมาตัวนี้ได้นะ หรือว่าเราจะใช้โอกาสนี้ในการเอาหมาเนี่ยไปทำเงินให้กับสวนสัตว์ได้ ทางเลือกก็จะมีระหว่างจับหมาไปแต่งตัวเป็นสิงโต แล้วก็ไปโชว์ แล้วก็จ่าย ห้าสิบ เหรียญเพื่อทำแคมเปญโฆษณาตามหาเจ้าของหมา เราจะเป็นสวนสัตว์คุณธรรม เพราะงั้นเราจะไม่เอาหมาไปแต่งเป็นสิงโต reject ซึ่ง choice ที่เราเลือกเนี่ยมีมีความสำคัญต่อการเลือกว่าเราจะไปเป็นสวนสัตว์แบบไหนก็คือสวนสัตว์คุณธรรมกับสวนสัตว์เลวนี่ก็จะมีแขก วี ไอ พี ไปที่สวนสัตว์เรา ซึ่งแขก วี ไอ พี แต่ละคนก็จะทำได้ไม่เหมือนกัน อย่างคนเนี้ย คนนี้เป็น Black Market Dealer ถ้าเรา ซื้อสัตว์เขาอะเขาจะขายสัตว์อ่าที่เป็นสัตว์ที่ จี เอ็ม โอ มาแล้ว เวลาเรามีสัตว์ จี เอ็ม โอ จะช่วยเพิ่ม วาไรตี้ของสัตว์ในสวนสัตว์เราทำให้คนมาเยี่ยมสวนสัตว์เยอะมากขึ้น แพงยังอะ ห้าพันหกร้อย เหรียญ หมดตูดเนี่ยขายตูดยังซื้อสัตว์ไม่ได้เลยเนี่ย แพงไปไหมเนี่ย ส่วนกระต่ายที่เรามีอยู่เนี่ยเราก็สามารถขายกับตลาดมืดได้ อย่างตลาดมืดเนี่ยเขารับซื้อตัวละสองร้อยเหรียญ แต่ตอนเรา rescue มา เรา rescue มาราคา ยี่สิบ เหรียญ เพราะงั้นเล่นเป็นสวนสัตว์แห่งความมืดเนี่ยค่อนข้างจะเล่นง่ายแล้วก็โตไวมากๆ แต่ว่ามอซองเป็นสวนสัตว์คุณธรรม มอซองก็เลยจะแจ้งตำรวจ ถ้าเรา report คนค้าสัตว์เถื่อนคนนี้ เราจะสร้างความเจ็บปวดทางจิตใจกับ trader และทำให้เขาไปเข้าคุกไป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 เลยไปเลยสำนักข่าวรายงาน local zoo ของเราแจ้งนักค้าสัตว์เถื่อนกับตำรวจนี่เราก็ดูดีจังเลยอะอ่ะฮะ ตอนนี้มีไฟป่าเกิดขึ้น แต่ต้องการความช่วยเหลือเราช่วย donate เงินเพื่อช่วยเหลือชีวิตสัตว์ป่าได้ไหม ถ้า donate donate หนึ่งพันเหรียญถ้าเราบอกว่าปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติแล้วก็ reject สินะหนึ่งพันเหรียญเหรอกำไรฉันวันละสามสิบเหรียญแกขอ donate หนึ่งพันเหรียญเหรอ เราเป็นสวนสัตว์คุณธรรม เราเป็นมอซองแห่งความคุณธรรม โอ้ย donate อ่ะอ๋อเราได้เราได้คาปิบาร่าที่หนีจากไฟไหม้มา ป่าบ้าอะไรมีคาปิบาร่าอยู่ในนั้นแกแกป่าประเทศไหนเนี่ย คาปิบาร่าไม่ได้อยู่ตามน้ำพุร้อนเหรอ อะไรอ่ะ เอ่อ คอมมิชชั่นในการทำสัตว์ปลอม ไอ้หวัดดีเห็นว่าสวนสัตว์เธอน่ะ มีอะไรที่แบบยังไม่น่าตื่นเต้นพอใช่ไหมอยากรู้ไหมอะไรทำให้สวนสัตว์เธอตื่นเต้น นกยูง ฉันสามารถ paint สีห่านให้ให้มีหางแบบสุดจะแฟนซี แล้วก็เอาเปเปอร์มาเช่มาประกอบกัน ให้มันกลายเป็น exotic bird มากยิ่งขึ้นได้นะ จริงเราก็คิดเหมือนกันใครมันจะไปอยากดูห่านเราเราควรทำไงดีทุกคนเราเราควรมีนกยูงไหมแต่ถ้ามีนกยูงมันจะมันมันจะทำให้สวนสัตว์เราแปดเปื้อน แต่แต่นกยูงเลยนะเว้ยคือแบบว่า แบบว่า อืม เป้าหมายของสวนสัตว์เราก็คือ เราจะเป็นสวนสัตว์คุณธรรมค่ะสวนสัตว์คุณธรรมสวนสัตว์คุณธรรม Mosant แห่งความคุณธรรม
คุณธรรม
อืมหลับหูหลับตานิดหน่อยไม่มีใครรู้หรอกไม่มีใครรู้หรอกเนาะเนาะไหนอะนกยูงเอ๊ะโอ้ โห โคตรสวย อ่า อ่ะสรุป รายอาทิตย์ เฮ้ยเดี๋ยว
It was at this moment that he knew. He fucked up.
จบที่ว่าฉันเป็นหนี้เหรอ